สวยงามเลยครับ ตัวนี้รอก ISO top top สมัยก่อนเลยมันคืออะไร Daiwa นะครับ มันคือ Daiwa ตระกูลทัวร์นาเมนต์นั่นเอง SS เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ LB ครับ spool คาร์บอนกราไฟต์แข็งแรงก็เป็นตรงนี้เป็นขอบโลหะนะครับเบอร์ สองพัน นั่นเองเนี่ยเนี่ยรอก ISO รอก top สุดสมัยก่อนนะครับ ISO นี่แกนมันเริ่มเลย spool ล็อกตายนะครับ spool ตรงนี้จะเป็นล็อกตายใช้ใช้เบรกก้านตรงนี้เอานี่นี่ปุ๊บสวยด้วยอ่าจัดไปเลยนะครับ นี่ถอยหลังเดินหน้าแล้วก็เบรกนี่ใช่ไหมมันมันโช้คจักรยานโช้คมอเตอร์ไซค์ตึ๊ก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 นะฮะรูปกดอยู่เลยนะฮะตก ISO ตกทุน whisker นี่ whisker Tournament ด้วยครับ Japan อยู่แล้วนี่คือรอก top สุดนะครับนี่ตระกูลทัวร์นาเมนต์อีกแล้วนะครับ จัดไปเท่าเบอร์ สองพัน ปัจจุบันนะครับ whisker Tournament ด้วยไม่ Japan สวยด้วยต่างหากนะครับ ครบเลยตัวนี้ ISO ขอบคุณครับ